สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ HalfThai Irish กลับมาพบกับทุกๆคนในเวลา เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาพูดแล้วก็มาแนะนำประเทศไอร์แลนด์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆจะได้รู้จักว่าประเทศไอร์แลนด์อยู่ที่ไหน เมืองหลวงชื่ออะไร ใช้สกุลเงินยังไง แล้วก็นับถือศาสนาอะไร ไปจนถึงสภาพภูมิประเทศแล้วก็ลักษณะการท่องเที่ยว สำหรับคลิปนี้เล็กจะมาแนะนำการเดินทางด้วยค่ะว่าการเดินทางท่องเที่ยวแบบไหนที่จะสะดวกสบายและตัวเล็กเองเคยมีประสบการณ์แล้วก็ชอบการเดินทางในการท่องเที่ยวแบบไหนค่ะ และในตอนท้ายของคลิปนะคะ เล็กจะมาเล่าประสบการณ์ในการท่องเที่ยว ในการล่องเรือเที่ยวไปตามแกรนด์คาแนลไปจนถึงแม่น้ำชันนอลที่ยาวที่สุดของประเทศไอร์แลนด์ค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับ Half Thai Irish ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
สีธงชาติของไอร์แลนด์นะคะมีสีเขียวขาวแล้วก็ส้มนะคะ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเขียนตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ อ่านออกเสียงว่า Ireland นะคะ หรือว่า Republic of Ireland คนไทยส่วนใหญ่จะอ่านเป็น Iceland ซึ่งไอร์แลนด์และไอซ์แลนด์ต่างกันนะคะ คนละประเทศกันเลยค่ะ สาธารณรัฐไอร์แลนด์นะคะ เป็นประเทศบนเกาะไอร์แลนด์ อยู่ห่างจากยุโรปไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทวีป สาธารณรัฐไอร์แลนด์หรือ Republic of Ireland เป็นประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป แต่ก็มีส่วนหนึ่งในทางตอนบนนะคะ เรียกว่าไอร์แลนด์เหนือค่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะปกครองโดยสหราชอาณาจักรอังกฤษอยู่ค่ะ จำนวนประชากรของประเทศจะมีอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านคนค่ะ เมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์นะคะ มีชื่อว่าเมืองดับลินค่ะ ส่วนภาษาราชการก็คือภาษาไอริช และก็ภาษาอังกฤษ คนไอริชจะใช้ภาษาอังกฤษติดต่อสื่อสารกันซะส่วนใหญ่ค่ะ สกุลเงินที่ใช้ก็คือสกุลเงินยูโรนะคะ พูดกันในเรื่องของการขับรถนะคะ หรือว่าการใช้รถใช้ถนน พวงมาลัยของรถยนต์จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ขับในเลนซ้ายมือเหมือนการใช้รถใช้ถนนในบ้านเราเมืองไทยเลยค่ะ คนไอริชส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ มาพูดถึงสภาพภูมิประเทศของประเทศไอร์แลนด์หน่อยนะคะ ประเทศไอร์แลนด์มีชื่อเสียงในด้านทัศนียภาพที่งดงามมากเลยค่ะ เทือกเขาที่เขียวชอุ่ม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วพื้นที่ในประเทศส่วนใหญ่จะเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะคะ ซ้อนกันไปซ้อนกันมาสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีหน้าผาหินอันขึ้นชื่ออยู่หลายแห่งเลยนะคะ ซึ่งเล็กเองเล็กก็เคยทำคลิปท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้ชมกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็สามารถกดดูย้อนหลังได้ค่ะ ทัศนียภาพของประเทศไอร์แลนด์ที่สวยงาม จนภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่องนะคะ มาถ่ายทำในประเทศนี้นะคะ แต่ทีนี้ว่าเล็กเนี่ยหลายเรื่องเหมือนกันค่ะที่เล็กไม่รู้จัก แต่เรื่องที่เล็กรู้จักเล็กก็จะบอกนะคะ ก็อย่างเช่นเรื่อง Saving Private Ryan นะคะ ก็มาถ่ายทำที่นี่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ The King Arthur นะคะ Harry Potter แม้แต่กระทั่ง Star Wars นะคะ ในปีพศสองพันสิบห้า ปีพศสองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปีพศสองพั สิบเก้า ก็มาถ่ายทำที่นี่ค่ะ ภาพยนตร์ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็จะมาถ่ายทำที่นี่เป็นบางส่วนบางตอนนะคะ ไม่ได้ทำตลอดทั้งเนื้อเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าใครชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ มาเที่ยวประเทศไอร์แลนด์บอกได้เลยค่ะว่าสวยไม่แพ้กับประเทศอื่นเลยค่ะ ถ้าหากคุณมาเที่ยวไอร์แลนด์แล้วนะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าการไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในแต่ละเมืองของไอร์แลนด์นะคะ เขาจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ประเทศไอร์แลนด์นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์อันสวยงามน่าทึ่งแล้วนะคะ ประเทศนี้ก็ยังมีปราสาทอันเก่าแก่สวยงาม ให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชม เรียกได้ว่าจำนวนประชากรกับจำนวนนักท่องเที่ยวเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวในไอร์แลนด์นอกจากคุณจะเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถยนต์ รถบัสประจำทาง หรือว่ารถบัสนำเที่ยวนะคะ ซึ่งรถบัสนำเที่ยวเล็กอยากจะนำเสนอมากเลยค่ะ เพราะว่าราคาตั๋วก็ไม่แพงเลย แถมคนขับกับไกด์นำเที่ยวก็คือคนเดียวกัน ขับพาเราไปเที่ยวแล้วก็แนะนำเราไปทุกจุดทุกที่นะคะ จอดรถตามจุดชมวิวที่สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปตามสบายค่ะ แต่ก็มีกำหนดเวลาให้เรานะคะ พอถึงเวลาทานอาหารเขาก็พาเราไปในเมือง แล้วก็แนะนำให้เราสามารถเดินทางไปชมจุดชมวิวตรงนี้ได้ ถ่ายรูปตรงนี้ได้ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆ เราสามารถเลือกทานอาหารได้ตามใจที่เราต้องการเลยค่ะ ในการเดินทางท่องเที่ยวทางน้ำก็มีนะคะ ใครที่ชอบการท่องเที่ยวผจญภัยแบบล่องเรือทางน้ำไปตามแกรนด์คาแนลนะคะ ซึ่งแกรนด์คาแนลมีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร แกรนด์คาแนลได้รับการออกแบบให้เชื่อมต่อกับเมืองหลวงดับลิน จนถึงแม่น้ำแชนนอน ได้เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าไม่เสร็จสมบูรณ์ดี พอมาถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ก็ได้ปิดการสัญจรเชิงพาณิชย์นะคะ แล้วก็พอมาถึงปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับการบูรณะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวให้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเช่าเรือเพื่อล่องไปตามแกรนด์คาแนลได้นะคะ เรือที่เช่าก็จะมีห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัวนะคะ เราสามารถที่จะแวะเพื่อที่จะซื้ออาหารแล้วก็ขึ้นไปทำที่บนเรือได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นๆนะคะ ในเรือก็มีฮีเตอร์ให้ด้วยค่ะ การล่องเรือก็สามารถให้เราสัมผัสเยี่ยมชมการเกษตร แล้วก็ธรรมชาติที่อยู่ใกล้แม่น้ำ และแกรนด์คาแนลก็ยังพาพวกเราผ่านไปยังเมืองแล้วก็หมู่บ้านหลายแห่งนะคะ ระหว่างทางก็สามารถที่จะจอดเรือเพื่อหยุดพักค้างคืนได้อย่างปลอดภัยค่ะ เพราะประตูระบายน้ำก็จะมีเวลาในการเปิดและก็ปิดอยู่นะคะ ทำให้เราได้ลุ้นกับการเดินทางไปด้วยค่ะ เป็นประสบการณ์การผจญภัยที่สนุกสนานน่าลองเลยค่ะ
มาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ เล็กจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ตอนที่พวกเล็กไปเที่ยวแกรนด์คาแนลหรือว่าล่องเรือเที่ยวตามแกรนด์คาแนลนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยค่ะ
The River Shannon นะคะ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไอร์แลนด์นะคะ พวกเราวางแผนท่องเที่ยวกันเป็นเวลา ห้า วันค่ะ ด้วยการเช่าเรือผ่านทางเว็บไซต์ คุณก็อาจจะเลือกเช่าเรือขนาดที่เหมาะสมกับครอบครัวหรือว่ากับกลุ่มเพื่อนฝูงได้นะคะ เรือที่เช่าก็จะมีห้องนอนห้องน้ำนะคะ ถึงจะเล็กแคบไปหน่อยแต่ก็ถือว่าเราสามารถใช้ได้ปกติค่ะ มีทั้งผ้าห่มผ้าขนหนู หมอนที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ ไว้ให้เราเรียบร้อยในเรือค่ะ เครื่องครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามนะคะ ช้อนหม้อกระทะเตาอบ หรือแม้แต่กระทั่งตู้เย็นนะคะ เตาทำอาหารนะคะ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าใบเดียวก็ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องซื้ออาหารขึ้นไปทำทานเอาเองค่ะ ตอนที่พวกเราเดินทางกันนะคะ ก็เป็นช่วงเดือนกันยายนค่ะ เข้าฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วนะคะ พวกเราเดินทางไปที่บานาเฮอร์ค่ะ เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ใน County Offaly นะคะ ที่นั่นจะมีท่าเรือให้เช่า ซึ่งคุณสามารถจอดรถไว้ที่บริษัท เอ่อ ให้เช่าเรือของคุณนั้นได้ค่ะ พวกเราสองคนสามีภรรยาค่ะ ไม่เคยเดินทางท่องเที่ยวในทางเรือแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็เป็นครั้งแรกทั้งสองคนค่ะ สนุกสนานตื่นเต้นกันพอสมควรค่ะ แต่ก็แอบนึกๆไปว่าถ้าเกิดพวกเรามีเพื่อนนะคะ มาด้วยกันเที่ยวกันแล้วก็เช่าเรือลำใหญ่ๆ ก็น่าจะสนุกไปอีกแบบค่ะ พวกเราออกเดินทางจากบาเนเฮอร์ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ตอนกลางของประเทศนะคะ แล้วก็ล่องเรือลงมาที่ทางตอนเหนือของเมืองทิพเพอรีนะคะ แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปตอนบน พวกเราก็ไปสิ้นสุดกันที่แอชโลนค่ะ แล้วก็ค่อยๆล่องเรือกลับคืนมาที่เดิม ในระหว่างที่ล่องเรือนะคะ พวกเราก็แวะตามจุดท่องเที่ยว ของเมืองหลายๆเมืองนะคะ หยุดพักซื้ออาหาร ทำกินกันเองในเรือค่ะ แล้วก็ในเรือไม่มีทีวีนะคะ แต่ว่ามีวิทยุให้เราฟังค่ะ ในการล่องเรือของคุณก็จะได้พบกับนักท่องเที่ยวอื่นๆนะคะ ที่คอยโบกไม้โบกมือทักทายกันค่ะ บางคนนะคะก็ถือโอกาสตกปลาไปด้วยในตัวนะคะ ยิ่งในช่วงนั้นแล้วนะคะ กลางวันยาวนานกว่าตอนช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงเย็นๆค่ะ แสงอาทิตย์ก็ยังส่องให้ความร้อนความอบอุ่นอยู่นะคะ ก็เห็นหลายคนค่ะที่ลงเล่นน้ำกันนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เห็นเป็นประจำแล้วก็ตลอดการล่องเรือนะคะ ก็คือหงส์แล้วก็นกเป็ดน้ำนะคะ ที่จะคอยเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวคือเขาจะคอยวนมาหาคุณนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะขอขนมปังให้แบ่งไปให้เขาทานนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีข้อมูลอยากจะสอบถามสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปคอมเมนต์ที่เพจ Facebook ของ Half Thai Irish ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆ และก็ทุกคนจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็ได้รู้จักประเทศไอร์แลนด์กันมากขึ้น คลิปเกี่ยวกับประเทศไอร์แลนด์ ก็เล็กกำลังทำอยู่อีกหลายคลิปเลยค่ะ ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับ HalfThai Irish ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ